หนูจะซ่อมเป็นแบบว่าหลานช่างอะครับ อารมณ์ประมาณว่า เนาะเป็นยังไงช่างเล็ก พอได้ยัง เพราะว่า ช่างใหญ่จะเสร็จแล้วนะ ช่างตัวใหญ่จะเสร็จแล้วนะ อืม
เก้าอี้คนละตัวเนาะ
ไม่เพกอะ ดูที่ใครจะเก่งซ่อมเก่งกว่าใคร คนหนึ่งช่างซ่อมคนหนึ่งช่างรื้อ เออ
อืม เฮ้ยอ่ะอ่ะช่างจ๋ามัมข้าวก่อนนะคะช่างอืมเฮ้ย อือตีหัวเจ้าของก็มี
นี่ อืม
เสื้อเสื้อกับปูกับกางเกงสลับกันไหม
ช่างเล็กกับช่างใหญ่ ไอ้ไม่เหมือนกันลายขาวแดงกับลายแดงขาว
<coughs>
โอ้ขวาชุดอะไรจะเหมือนกันแท้คนเชียร์ดูยาก
ไม่หลง แค่ขาวสลับแต่ขาวลายแดงกับแดงลายขาว
ไม่หลงเหรอแต่ไม่หลงหรอกแต่แดงลายขาวกับขาวลายแดง คนภาคก็บอกว่าไม่หลงหรอก
ประกอบแล้วบ่นี่ช่างเล็ก
เจ็บมันได้เสียเคย ไม่ที่ยิ้มไม่ได้หน่อย เคยผมปรักมึงเข้าไปยิ้มเด้อนะ บ้านมันตื้อจะอื้อก็ได้อาจารย์เธอ อาจารย์อาจารย์
หัวจุ่มกัน
ช่างหัวจุ่มกันแล้วครับแค่เปลี่ยนเบ็ด
ร่วมมือ ร่วมมือร่วม
เปลี่ยนเบ็ดอ่ะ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 ช่างใหญ่ อ่ะช่างเล็กอ่ะตัวนี้ อุ้ยอ่านยิงเธอนะนะเจียงนี่รีบเจียงตูยังรีบเจียงถม เอาไว้นี่
ระวังทิ่มตาหลาน้นะพอ
โอ ยชีวิตอันเจ็บเจ้าพังรีบรถพัง ลูก
หนูนาเดี๋ยวทิ่มตาหลานนี่นะ
ที่ไม่น่าตัว
เออ
อ่ะนี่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 ได้แล้วนี่ สวยงามสีชมพูหนูชอบแน่เลย อ่ะชอบ
สีชมพูนี่มันสีส้ม
อาจารย์ โอ้สีส้มโอ้พรรคก้าวไกล พรรคก้าวไกลถอดตรงนี้พรรคก้าวไกล ถอดนี่นี่ถอดตรงนี้นี่ ถอด ถอดให้หมดเลยได้ไม่ต้องขี่กันถอด ไปขี่ทำไมตัวยุกน้ำมันเพกเดินเอา
เอาแต่ล้อกลิ้งไปเลย
จี้จี้จี้กับบ้านวะ
ระวังนะคะช่างระวังนะ มันจะเหลือไหม
ทำมัน
ช่างนี้เหมือนกันมากเลยนะช่างเนี่ย เออเออ เออช่างช่างนี่มัน
ได้
ช่างใหญ่เริ่มฉุนช่างเล็กแล้วค่ะ เออ ไม่ใช่โดนหัวเจ้าของบ่ อืมอืมมันจะเป็นรถไหมนี่ อืม มันจะเป็นรถให้ไหมนี่ จะเป็นมีกำแพงไหมนี่
การโชคเราเว้ยออกปีเมาทานเจ๊
อืม
เออ
ช่างนี้ต้องตามปอนข้าวด้วยนะนี่ เฮ้ย
เรา เป็นอาจารย์ช่าง มันจะทำซ่อมโดยพลการไม่ได้ครับมันต้องสอนลูกศิษย์ด้วย ซ่อมไปสอนไปไม่อย่างนั้นถ้ารุ่นช่างรุ่นเก่าบรมอาจารย์ตายไปจะไม่มีใครซ่อมรถเป็น เราต้องสอนศิษย์สอนลูกสอนหลานให้รู้จักซ่อมเป็นด้วย ไม่ใช่ซ่อมเอาเองที่ไหนเนาะ เออ ต้องดำรงวิชาช่างไว้ ให้ลูกให้หลานทำเป็น อืมจะได้ไม่ต้องไปจ้างคนอื่นเขาซ่อม มันหมดเงินโดยเปล่าประโยชน์เล็กๆน้อยๆพอซ่อมได้เราก็ซ่อมเอง ถ้ามันหนักหนาสาหัสจริงๆค่อยไปถึงอู่เนาะ อืม ทำบำรุงนิดๆหน่อยๆก็ซ่อมเองได้ประหยัดค่าใช้จ่ายในบ้าน มาดูอย่างผมหัดร้านทุก
อ่ะนั่นนั่น
นี่รถสั้นรถยาวเนี่ยเลย เดี๋ยวพูดดูก่อน
ต่อขาเลยเนาะดาเนาะ
เดี๋ยวสร้างคืออะไรเอา ต้องวันหมดเลย แบบว่าเย่ก็ไปตรงนี้นะช่างนี่นี่ช่างช่างเย่ได้ดิ แล้วค่อยๆหมุนนะจำไว้นะปู่สอนนะ หมุนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย หมุนไปล็อกแบตให้แน่นก่อนส่งลูกค้า อ่าหมุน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 โอ้เจียแต่กุนสนี่ซ่อนง่าย น่าชื่นใจนะชื่นใจนะ น่าช้อนก็ง่ายโอ้ชื่นใจก็ได้ด้วยเอ้ย อบอุ่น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  อบอุ่นมากเลยช่างปู่กับหลานซ่อมรถค่ะ ปู่กับหลานช่วยกันซ่อมรถค่ะ
กลัวแต่ไม่รู้ว่าหลานกับปู่เสื้อกลับ สีเหลืองเป็นกางเกง ปู่เป็นเสื้อสีเหลือง
อ่ะ ปู่กับหลานช่วยกันซ่อมรถใหญ่เลย เออสไลด์เจียง เจียง เท้าเจียงกี้เจียง เออเก็บลงมือเส้น ตุยห้อย แบบเสร็จแล้วเหลือแต่อย่างอื่นเปลี่ยนน้ำมันเครื่องยังไม่ได้ซื้อมา
ไม่ซื้อหรอคะ
ซื้อที่ไหนมากกว่าสองทุ่มแล้ว
เมื่อวานตอนไปไง
ตอนไปก็รีบรีบกลัวไม่ทัน
<laughs>
ตอนมาก็รีบมืดก่อน <laughs> กลัวไม่ทันข่าว
กลัวไม่ทันเขา
แล้วประกอบแล้วนะคะไหนฝาช่างเล็กเอาไว้ไหน อ่ะปิดแล้วตอนนี้เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วอ่ะปิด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  ปิดเคสปิดเคสค่ะปิดเคส เคสนะคะ อืม อืม ปิดแล้วสวยงาม นะไขควงขัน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  มัมก่อนมัมก่อน
น้ำก่อนน้ำก่อน
มัมก่อนมัมก่อนจะขันรถมัมก่อนนี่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  เอ๊ะฮะ โอ้ยสูงไป
น้ำก่อน
ข้างตัวเล็กต้องขันข้างล่าง
ไหนตัวมือตัว ป้อนข้าวกว่าจะได้ต้องรื้อรถเป็นคันไหม
อ๋อเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว อืมต้องยึดตัวนี้ด้วยมันเตก เจาะเจาะเจาะยึดอ่ะ เงยเงยไอ้เอ้ยสอนเจียงทำไม เวีย ธรรมดากว่าจะได้ช่างเก่งๆมาสักคนหนึ่งเนี่ย คุณดูสิครับอ้าวคุณดู เมื่อตัวสูงไม่ชันถึงก็ต้องยกช่างด้วย ให้เข้าได้ขัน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 โอเค เจ็บอ้าวชโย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 ช่างเล็กขันแล้วเสร็จแล้ว อืมพับพับ อืม พับเก็บที่นอนนะคะตื่นแล้วเก็บพับอ่ะเอาพับพับเหมือนปู เฮ้
เนี่ยนะคนพับที่นอน ของใครก็เก็บเอาเด้อ นะ นี่นี่ของหนูนี่นี่สีเหลืองค่ะนี่สลัดเก็บค่ะ ไปทำเหมือนของปู่แล้ว
อ่าสลัดอันนี้ปู่สลัด
อ่าเสร็จแล้วของปู่อันนี้ของหนูนี่ของหนูนี่
เก็บเอาแล้วนะเอาแล้วเก็บพับพับมาพับมา
อันนี้ของหนูอ่ะ พับค่ะพับ พับค่ะ พับพับโอ้อันนี้สลัดบ่อยเท้เดี๋ยวสีตก เฮ้ยเนาะจะพับยังไงเนาะโอ้โอ้โอ้สลัดอยู่นั่นแหละปู่เขาเสร็จแล้วน่ะ ปู่เสร็จแล้วจ้ามุกอันดายังไม่เสร็จ
เนี่ยปูเอาไปเก็บแล้วเนอะของปู่เสร็จแล้ว ไอ้หมูกระดาพับเก็บตรงนี้เลย ของหนูน่ะ
เอาจะออกไปด้วย เอาไปเก็บข้างนอกบ่ เอาของหนูเก็บ
เมื่อแม่บ้านเจอมะเร็ง จะทำยังไง
ไหนแมลง
บ้านนี้ค่อนข้างจะกลัวมะเร็ง
ไปปะไปกวาดต่อ
สงสัยไม่เสร็จแล้วงานกวาดบ้านวันนี้ เพราะว่าเจอมะเร็งมาดักหน้าแล้ว โอ้ยคือมาลุยบาสนำมาแล้ว เอ้ยไม่ปานเดี๋ยวพอมันลุยมันจะได้เจ๊บ่เคยสิงอามัน
แมลง
เจ๊อะไร
แมลงข้างหลังข้างหลังค่ะข้างหลังข้างหลังเห็นไหมคะโอ้ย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 โจโจอาโจโจโจนู่นนู่นนู่นโจโจโจนู่นแมลงไปดูไปไปกวาดเลยเราก็กวาดแมลงให้มันออกไปว่ะลูก อืม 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 กวาดเยอะเนาะ ใช้ไม้กวาดเยอะเนาะพื้นที่กว้าง ต้องใช้ไม้กวาดสองด้ามค่ะ อ้าว เป็นยังไงคะ ไหวไหม คะ เหนื่อยแล้วบอก ไปกวาดทางนู้นนู่นทางนู้นลูกมันโล่งไป ไปกวาดทางนู้นค่ะ อืม เกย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 เหล็ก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  อืมอืมเออ